สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับล่า The Streamer ใน map เหมืองหรือว่า map ใหม่ที่เข้ามานั่นเอง ซึ่งผมกับตาคิมนั้นก็เป็นบริการคุ้มกันตามอสแล้วก็ BJ ในการโดนล่าครั้งนี้ จะมันและสนุกและฮาแค่ไหนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมคุณภาพและราคาถูกเกม Arena Breakout เพียงแค่ใช้เลข ยู ไอ ดี เท่านั้น รับรองความคุ้มค่าถูกกว่าเติมเองลดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว และเขายังมีบริการเติมเกม mobile อื่นๆอีกมากมาย สามารถติดต่อได้ที่เพจ Apple Mint รับเติมเกมและ ไลน์ แอด Apple Mint และราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลงโปรดสอบถามแอดมินทุกครั้งด้วยนะครับ เขาจะมาเขาจะมาเขาจะมาเขามาแล้ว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 
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้กากกูกากกูกาก
ไอ้ตัวมึงระวังรถชนไอ้ตัว
เมื่อไหร่จะตายอ่ะ
ไหน
มึงระวังรถชนไอ้ตัว
เออไม่เป็นไรมันหนีเขาหนีเขาหนีเขาหนี อ๋อลืมบอกไปครับผมกฎในการล่าครั้งนี้ใช้ปืน เอ เค เอ็ม กระสุนหนึ่งเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ล่าหรือผู้ถูกล่านั่นเอง
อะไรอ่ะ
โอ้
สวยจัด
ไอ้ตัวไปกูไปตะเกียบไป
ไปรถไม่มีด้วย
ไป
สองคนเนี่ยสองคนเลยไปแล้ว
รถที่ไหนตะคิม
นี่เร็ว
นี่รถอยู่นี่เร็วๆ
อ่ะ
กูต้องการคนขับรถด่วนเออไป
คันไหนวะตะคิม
ไป ขึ้นรถขึ้นรถ บี้ไว้บี้ไว้
อยู่ไหนวะ
นี่ไงขวา ลงไปขวาเจอเลย
มันยิงไม่ได้หรอวะ
ขวาลงเลยใช่ไหมลงเลย
เปล่าดูคนทหารเฟส
ลงเลยนะ
มันอยู่ด้านบนมันอยู่ด้านบน
ล่าแล้ว
เข้มเข้มโอ้โหเอ้ย
โอ้ย กูปาระเบิด กูปาระเบิด
โอ้ยโคตรแรงเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระสุน
อุ้ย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 
กระสุนแรงไอ้เหี้ย น่าน่าน่า
ไง
น่า น่าจะตีดีแล้วกลัวไม่ใช่ละไอ้ตัว
ไม่ใช่ละกระสุนโคตรแรงเลยพี่
ตีปกติ มันก็มันมันมันปืนปกติไอ้ตัว
เออเออมันมันกระสุนมันร้อนเนี่ย
โอ้โห
แรงหรอกระสุนแรงหรอตายอ้าว
ล้มล้มล้ม
ไอ้หยังวะ
ไปเลย
เจอเจอ
เฮ้ยรับครับ
โอเค
ไอ้ตัว
ยิงไม่เข้าหรอก
เวียเยอะเวียเยอะ
ไอ้ตัว
สองตัวสองตัวสองตัว
เวียเยอะ
ตาย
เจอ
คิมกูให้คิมกูช่วยกูช่วยคิม
ช่วยด้วย
มาอยู่มาอยู่
ไอ้ไม่ตาย
ช่วยที
มาอยู่มาอยู่ มันจำตะเกียบไม่โดน
เอ้ ยมึงทำพี่กูเหรอ
ไอ้ห่า มึงกับกูโลกเลยเว้ย
มาดิสวนเลยพี่
แรงเลย
ว่าไปว่าไป
เขาหัวหัวขาโคตรแรงอ่ะ
เออเออกดไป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 กูมาแล้ว
มันยิงขาโคตรแรงอ่ะพี่กูจะแตก หัวเด้ง กระสุนหมด หมด
หมดแล้วตายหนึ่งตายหนึ่ง
เอาตาย
อุ้ยตาย
ตายหนึ่ง
หนึ่งตายหนึ่งไอ้ตัวตาย
อีกตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึง
สวย ปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยาพี่รอแป๊บ เฮ้ยขายิงยิงเนื้อโคตรแรงอ่ะ
ใครจะยิงตีนี้ได้เห็นยังอ่ะคนดู
เหี้ยโดนอยู่เนี่ยโดนรูปกลมอยู่เนี่ย
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพนหมดเพนหมด
ไอ้แต่ละคนอร่อยไหมรถติดคือ
เอาไปไหนวะอีกตัวไปไหนวะหนึ่งสอง
เอ้า
เอาตายหมด
ตายแล้ว
เอาหมดตายหมด
เลยไอ้ตัว
ตายหมดแล้ว
เลยตายหมดแล้ว
อะไรวะตูน เอ เค เอ็ม เหรอ
เออ
เออศึกศึกแรกเราเป็นฝ่ายชนะอยู่ครับมึงดู
หืม
อะไร
เก่งยากนี่
แอล พี แอล พี พี่ แอล พี เขาไม่โกงเขาไม่โกง
แรงมันได้แสดงว่ามันเจาะเจาะเลือดโคตรแรงอ่ะเจ็บชิบหายผมนึกว่าโดนกระสุนสี่ยิงอ่ะโคตรแรงอ่ะ
ขอบคุณของขวัญค่ะ
แล้วทำไงแต่มอส
นี่แหละมันมันมันนี่แหละมันมันกำลังดีเลย
มันจัดใช่ไหมล่ะ
ยิงโคตรเยอะ
ขออนุญาตใช้กระสุนหนึ่ง
กำลังดีกำลังดีขึ้นมา
ไป
come on come on
ไปไปมันอยู่กลางสะพานรถกลางสะพานรถกลางสะพานรถเลย
เออไป
หลังรถกลางสะพานอ่ะ
มันมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
กลางสะพานหลังรถกลางสะพานหลังรถ หลังรถเลยหลังรถเลย
หลังรถเลยใช่ปะ
มันหลบไปยังวะ
กลัวกระจกกันกระสุน
มามา
มันหลบไปแล้วเปล่า
กูมาแล้ว
แล้วชนด้วยนะ
โอ้โหเอ้ยจุก
มันอยู่ไหนวะไอ้ตัว
มันหนีมันหนีมันหนี
เอามันนี่ไปไหนอะ
เล่นได้ครับเล่นได้ครับกระสุนระเบิด
น่าจะแถวนี้แหละ หนีได้ไม่ไกลหรอก
ไปไหนวะโคตรไวเลย
ถ้ามีคนโกง น่าจะโดน จี เอ็ม จัดการนะครับ จี เอ็ม ดู stream อยู่
ไม่หายไปไหนอ่ะ เอ้า
เฮ้ยไปไหนแล้ววะไวจังอะ
ออก
ไปไหนวะ
ว่าจุดออกเปรียบ
มีอยู่แค่นี้เองนะสะพานอ่ะ
นี่นี่นี่เราเนี่ย
ไอ้ต้น
เออ
ของเฟื้อยเปล่าวะ
ไม่เออไม่ใช่ปะวะ
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอเอ้าแสดงว่านี่คนเล่นปกติเลยนะ
อันนี้คนเล่นปกติ
อื้อหือ
โอ้โหเอ้
ใช้กระสุนอะไรนะครับกระสุนหนึ่ง
ย
แอล พี ครับปืนเอเคเอ็ม
โคตรซวยอ่ะ แล้วมันยังออกได้ปะเนี่ย
ไป ฮะ ควันขึ้นแล้วนะพี่ตุยตุยแล้ว
มันยังหลอดเต็มอยู่ไม่ใช่หรอ
ถ้าเป็นตี้ที่ฟาร์มปกติ skill คนดู
พี่ดูดิรถแดงจีแล้วน่ะ
แยก ได้ไม่ยากนะคะ
หลอดเต็มแล้วล่ะ
อยาก โอ้ คุยกัน รอคนดูมาคนที่เข้าร่วมกิจกรรมอาจจะต้องมาในจุดที่พวกคุยอยู่
อือหือ อือหืออืมอืม
แต่ว่าถ้าไม่ได้วิ่งมาแล้ว ถ้าวิ่งมาหาแล้วใส่เสร็จอะไรเงี้ยอันนั้นคือ
เอาถ้าออกจากจุดเกิดไม่ได้เหรอ
แล้ววิ่งมาแล้วเป็นปืนอื่นก็
ถ้าออกมันจะนับเวลาใหม่เหรอให้กดใหม่เหรอ
ไม่ได้สร้างช่องทาง กดทนกดทน
เฮ้ยพี่มอสก็ปาไฟอ่ะพี่มอสเอ้า
เฮ้ย เอ้า
ไอ้ต้น
เอาพี่มอสเอ้า
ไอ้ต้นมึงโดนบอลยิง
กดมันฟ้า
แฝงแฝงพี่มอสแฝงไอ้เหี้ย โอ้โห
แฝงจริง
เอ้ย
แล้วตัวตุย
ป่วยเอ้ยมึงจะซวยอะไรขนาดนี้วะน้อง ไม่สมองว่านินจาไอ้ตุน
น็อกปะวะ
นี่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 ข้างหน้า
ไอ้นี่วิชานินจาเหรอ
ไอ้ตุนตามกูเลย
โอ้ได้ได้
เนี่ยไอ้ตุนไอ้ตุน
พี่มอสเลยตาย เฮ้ยอันนี้ตัว โดนโดน เฮ้ยโอกาสลบคู่ลบคู่ลบคู่
โอ้ยโอ้ยกูกูโดนกูโดนกูโดน
ลบคู่ลบคู่ โอ้ยตะกี้ไปดับมันนะเหรอน่าจะเนตใส่แม่งอะ
เหี้ย แต่พอยิงดีจีใช่เหรอ
เฮ้ยคนมาคนมาแทงเราเนี่ยแทงเราเนี่ย แทงตรงเนี้ยแทงตรงนี้ข้างหน้าเนี่ย
แทงอะไรวะ ทำไมอ่ะคนเหรอ
คนเออ
เอ มัน
เจ็บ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  เอาตาย
ไอ้เหี้ยตายวะ
ตายเลยตายเลย
เอาปะ
ไอ้
ไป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 
เฮ้ยเฮ้ยกูจะตายพี่โหเดี๋ยวคือรถทัน
เฮ้ย มึงโดนบอดยิงปะไอ้
ไม่บอดนะ
ไป
โอ้ย
ไปเสือกันทางออกดีกว่าเรา
มีใครขึ้นผมเนี่ยขึ้นขึ้นรถจะผมอย่างวะมีใครขึ้นยังเนี่ย
กิมเก่งขึ้นมายังเนี่ย
บีเจ
แล้วคือแล้ว
บีเจ
แล้ว คือแล้ว ทางออกอยู่นี่
มาขี่รถยิงกันหน่อยเว้ย แล้วทางออกเราต้องไปออกตรงไหนวะตะกี้
แล้วก็ขับรถเส้น
บีเจข้างบนหน้ามีคนบีเจ
โอ้ไอ้คุณไม่มีทางออก
สองตัวเลยสองตัวเลยสองตัวเลย เอากูชนนะกูโดนกูชนแน่โดนกูชนแน่
ไม่ขึ้นโอ้
ขึ้นทางไหนวะเอาทางนู้นเหรอ ไม่
<laughs>
ไอตัวตาย
กูตาย
ไอ้ มันยิงไม่ได้
ไม่ เอามัน
มาขึ้นรถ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  ลงหนึ่งลงหนึ่งลงหนึ่ง
เอาบอทนี่หว่าไอ้เหี้ยกูยิงบอทสมุนแม็กเลย
เฮ้ยเพื่อนทิ้งเหรอเหรอ
อืมเพื่อนทิ้งเหรอ
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เอาเพื่อนทิ้ง ไอ้นี่เพื่อนทิ้ง
หลังนี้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 
ไอ้นี่ โอ้ย
ล้มล้ม
อุ้ยหลังมาโอ้ยหลังเออ
เอ อ
ไม่ตายไม่ตาย
ล้มพี่มอส
เอา
โอ้พี่
มาเองได้เวลาทรมานละ
แม่งหนีเพื่อนหมดเลยไอ้นั่นอะ
ว่ากระสุนหนึ่งจะเจาะหัวกะโหลกได้กี่นัดไอ้ตุน
หา
ไม่
หาดิลองดิ
ไม่อย่าทำผมวะพี่ไม่
ตอนนี้พวกผมก็เล่น เอ เค เจ็ดสี่ เอ็น กันนะครับ ลูกกระสุน พี อาร์ เอส นั่นเอง เพื่อต่อให้ผู้ล่าละกัน
เราจะเงื้อคอดูมันก่อนปะ
มาตก มาตกเข่าหรือเปล่าว่างั้นอะ
มันตกเขา
แต่เงื้อคอดูมันก่อนดิ ใช่ป่าวะ เอ้ยนุ่น
เอาตายเลยเฮีย
เอ้า เฮียอะไรน่ะ
ตัวเดียวไม่ใช่ตัวเดียวนะ
ตายเลย
อะไรอ่ะมึงไม่ใส่หมวกไว้ดิ
เออนี่นี่นี่บัง โอ้โหเอ้ยเสาแท่นบัง ข้างล่างล่างที่ไม่รู้แล้วมันตกมา ไอ้กูกดหัวกูบอกเลย
ใช่มันมันร่วง
กูจับกดหัว จุ่มน้ำ
มันไปไหนแล้วมันไปไหนแล้วตุน
ตรงซอกตรงซอกตรงซอก ซอกที่สมองไป โอ้ยโอ้ยมันสวนกูพี่พี่สวน
เอาตายไอ้เหี้ยตายไปเลย
มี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 
โดนหัวอีก เฮ้ย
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 ไอ้ต้น หลัง
ไหน
เอกไอ้เหี้ย
จากไหน
เอกเอกมึงถอยลงมาก่อน
ไปรถมาไปรถมาไปไป
สองเก้าห้าสองเก้าห้าเอกระวังนะ น่าจะเป็นศัตรูที่ไม่ทราบชื่อว่ะ
อาจจะเหลี่ยมนิดนึง
มีคนหัวหมอไอ้ตุน
ศัตรูแล้วเจอคนใช้สะดุด
เต็มเลยวิ่งมาเต็มเลย อุ้ยอุ้ยแรงยิงแรงยิงแรงยิง
แรงว่าแรงว่าแรงว่า
อุ้ยน็อกไปดิไอ้ทิศ
นี่ล้มหนึ่งล้มไปดิมาดิมาดิมาดิ
เอาดอกเหรอ
น็อกสองน็อกสองน็อกสอง
มาดิ มาดิมาดิมาดิตาย
กูขี่รถเหยียบมันได้ปะ
มันมันตาย
ได้ได้ได้ตัวไกลอะตัวไกลได้
มันอยู่ไหนวะไอ้ตุน
หน้าปืนอะ
มึงเหลี่ยมเหรอเหลี่ยมเหรอไอ้น้อง
เออเรียกหมอ
เหลี่ยม เหลี่ยม เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยม
ไอ้เหี้ยตบ
เหรอ
เอามีเอา
เฮ้ย
ลงมาลงมาลงมา
มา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 
อี
เอาชนมันนี้เข้าชนมันนี้
เฮ้ย
เฮ้ยอ่ะไม่ได้ว่ะแม่งรถติด
รถติดเลย หงายท้องเติง
เอาโดน กดได้ไปกี่เซตแล้วครับได้ไปสองครับ เฮ้ยเอาไปไหนวะ
แล้วดิน่ะ
ไหนอะ
ไม่ใช่นี่ว่าบอทนี่ว่าบอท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 อันนั้นบอท
อันนี้รถจอดอยู่นี่รถจอดนี่อยู่รางเท้า
เอา อันนี้อยู่ข้างล่างเลยอยู่นะเฮ้ยไอ้ตัวนั้น
เอาไป โดนตีไม่ได้บื้อเอาเด็ดตอนนี้
อ่ะดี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 เอารอรอ เฮ้ยสองตัวนี่สองตัวสองตัวเอาเอาไว้มันเอาไว้มัน
เออเอาเอา
โอ้ยระเบิดใครวะระเบิดใคร
เอาเด็ก เอาตะคิมปั้นเด็กกูทำไม
ระเบิดมัน
โอ้
มันก็มีระเบิดอ่ะเพราะมันหายไปไหนหมดเลยวะ
โอ้ตะคิมมันปั้นเด็กกู
ทำไม
โอ้
แต่ว่าทำไมเสียงมันเงียบไปหมดเลยมันดูอะไรตายอ่ะ
โดนระเบิดเบรกตะคิมอ่ะ
กระสุนนี้
เอ้าเอามันเอามันทำไมตายสองเลยมันดูอะไรอ่ะ
เอา
อ้าวโวย
โยนที่ไหนเอาเอาเอา
โวย
เออตะคิมแม่งปาอะไรผมอ่ะ
ใช่เหรอทำไมกูไม่โดนบล็อกบล็อกระเบิดอ่ะ
โอ้ แกเนี่ยผมดูอยู่เนี่ย
โอ้กูโดนเม็ดเดียวตายเลยยังกูตกเขาตาย โว้ยตกเขาตายเลย
แม่งปาเน็ตเด้งโอ้กูเลยจะเชื่อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่น้อยหยุดเลยตรงนี้เข้าหลักกระจกแล้วหนากระจกแล้วหนา
ไอ้เหี้ยมันไม่ใช่เอเค
อย่าหยุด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 
ไม่ใช่ไม่มันไม่ใช่เอเคใช่ปะ
ไม่ใช่เก็บเสียงเปล่าวะไม่ใช่
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยจะเก็บ เหี้ยลงเออะกูว่ายิงเออะลงเออะยิงแม่งเออะ
กูตาย
ล้ม
โดนเข้า
ตาย เหลือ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 หนึ่งเหลือหนึ่งแล้วก็ข้างล่าง แต่คิมอยู่ไหนวะ
ผมตาย
เอาเหลือแค่ไปลงรถมา
โดนเข้าหัวดิ
เฮ้ยใครยิงวะ
มันก็น่าผม
ตรงไหนวะไอ้ตุ๊ด
ก็น่าใต้เนินแบบ หนึ่งร้อย
ปืนอะไรวะเนี่ย
เข้าหัวตายปะวะ เอาตาย โดนด่านร้อยพี่ นี่นะผมเนี่ย
ไปไปไหนแล้ว ไปไหนดู
มันเด็กน้อยมันเด็กน้อยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเอาดิเสียบดิ พี่มอส
อุ้ย
เอาเอาเอาไว้เอาเอาเลย
สูง
ไอ้นี่สวยจัด
เฮ้ยเฮ้ยตามมา
เฮ้ยมา มา
ตั้ง ตั้งป้อมไปละ
ไหนวะ
มา
เอาเลยดิ
พี่เดี๋ยวพี่ ผมทำอยู่
มาแล้ว
ตัวเองว่าตัวเองว่า
ดูดิ
ผมวิ่งดูให้
ตาย โดนชนโดนชน
เออมันอยู่ด้านล่างเนี่ยมันขี่ลงไปเลยได้ปะ
ได้พี่ลงไปเลยทางลัดอะทาง
โอ้ย
ทางที่เร็วที่สุดคือทางตรงอะ
อุ้ย
ทางที่เร็วที่สุดคือทางตรงอะ
เกือบตายอ่ะ เกือบตายดู ไม่ได้
คิมคิมโอ้
เกือบเกือบตายเลย
โอ้ โอ้โอ้ยโอ้ยคิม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 อุ้ยรถระเบิดคิมบิมคิมโอ้โหหักห้า
อะไรอ่ะ ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยรถระเบิด
เสียงเหี้ยอะไรอ่ะ
รถระเบิด
ไอ้ที่ตายเหรอ ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ย
รถระเบิดตาย
อนาถที่หายกู
<laughs>